อืม เนี่ย อืม สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ก๋วยเตี๋ยวข้างทางหลังเลิกงาน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น แม่ค้าบอกว่า เนื้อเบิดว่าซั่น กับแกล้มเฮากับซิมี่นี่ค่ะ เกี๊ยวทอด
ขาดบ่ได้เด้
อัน คุกเอียงก็คุกรสดี
มันแซ่บ
<laughs> เนี่ย
นั่นแหละแนวแซ่บ
อืมแบบ
แม่นแม่
<laughs> ผักกินกับ
อืม
ผักสลัดกะปิ บักพริกแล้วก็ บักถั่วพี่น้องมา
อย่าลืมอย่าลืมพิกัดเด้ออยู่หม้องใด
พิกัดอยู่เทิงเขา ปากเขาอันเขาพระตำหนักปากทางอันซอยห้า
ก่อนถึงซอย
พี่น้อง มาจ้ะ อืม บักพริก บักพริกกะปิอืม อืม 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 เด็ดมาก ตัว อืม แซ่บพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นเปิดเพลง แบบนั้น
กินเดียว ที่กระเทียมที่เยอะ กะปิ แห่งยินตะโฟเด็ก
อืม
ซื้อเกี๊ยวเพิ่มค่ะ
อืม เอาพริก อืม เอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้อยากกินกันจ้ะ บ๊ายบาย